สวัสดีครับ สวัสดีช่วง บ่ายนะครับ ช่วงบ่ายแก่ๆครับ ประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ ก็ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นแดดร่มลมตกนะครับ หากิจกรรมทำนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะมาตัดแต่งกิ่งนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงที่อยู่หน้าบ้านนะครับ ต้นมะม่วงที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย นะครับ ต้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้เป็น เป็นหน้าฝนเนาะนะครับ หน้าฝนเวลามีฝนตกนะครับ ตรงหน้าบ้านแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้มันก็จะ แบบแบบว่าแดดส่องมาไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะ มีน้ำขังแล้วก็มีความชื้นเวลาเอารถออกนะครับ บางทีมันก็จะออกยากหน่อยนะครับ ตอนนี้ไปยืมเลื่อยนะครับ ไปยืมเลื่อยมาจากอาคารเกษตรนะครับ เป็นอุปกรณ์เครื่องมือ จาก อาคารเกษตรนะครับนะครับ เป็นเลื่อยยาวนะครับ ความสูงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ไปชมบรรยากาศการตัดนะครับ เดี๋ยวจะตั้งกล้องถ่ายทิ้งไว้นะครับ ครับผมในการตัดแต่งกิ่งนะครับ เราก็จะใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยยาวต่อด้ามนะครับ ถึงแค่ไหนเราก็จะตัดไปแค่นั้นนะครับ ตรงนี้เป็นที่ที่มันคลุมนะครับ คลุมตรงหน้าบ้านนะครับ นะครับ มันก็ถ้ามีฝนตกมันก็ไม่แห้งนะครับ ก็เลยต้อง ต้องตัดข้างบนออกนะครับ ให้มันโล่งให้มันโปร่งเพื่อให้แสงแดดส่องมาถึงนะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะตัดฝั่งหน้าบ้านก่อนนะครับ ฝั่งตรงหน้าบ้านตรงที่รถรถวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ รถยนต์วิ่งเข้าวิ่งออกตรงนี้นะครับ นะครับ อุปสรรคของเราในวันนี้นะครับ ก็คือมดนะครับ มดแดงก็มีพอประมาณนะครับ พอตัดเสร็จยกแรกนะครับ ฝั่งข้างหน้าเราก็จะลากไปทิ้งนะครับ ตรงตรงตรงนั้นเป็นคลองนะครับ เป็นคลองเป็น ลึกลงไปนะครับ สามารถทิ้งกิ่งไม้ทิ้งเศษกิ่งไม้ได้นะครับ ยกเว้นที่เป็นขยะนะครับ ขยะทิ้งลงไม่ได้นะครับ เป็นกิ่งไม้เป็นใบไม้เดียวมันก็จะ ก็จะมีน้ำขังแล้วก็มันก็จะย่อยสลายไปนะครับ พอถึงหน้าน้ำน้ำหลากขึ้นมานะครับ ครับ ฝั่งที่สองนะครับ ก็จะเป็น ฝั่งตรงข้างหน้านะครับ ตรงที่เป็นถนน ตรงนั้นก็จะมีกิ่งใหญ่นะครับ มีกิ่งใหญ่ประมาณ สี่ห้า กิ่งนะครับ ตรงนี้มดมดเยอะกว่า กว่าที่จุดแรกอีกนะครับ มดเยอะกว่าจุดแรกอีก ก็ตัดไปนะครับ ปัดปลายมดไปนะครับ ก็เป็นอุปสรรคนะครับ เป็นอุปสรรคในการ ตัดแต่งกิ่งครั้งนี้นะครับ นะครับ ตัดลงมาก็ก็โล่งพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ลากไปทิ้งครับ ก็โล่งขึ้นนะครับ นะครับ จังหวะลากไปทิ้งก็โอ้โหปัดมดไปด้วยนะครับ ลากไปด้วยปัดมดไปด้วยนะครับ มดเยอะมากนะครับ แต่แต่ไม่ได้สังเกตว่ามีมีรังเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เผื่อมีมีไข่มดแดงเนาะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปสังเกตดูนะครับ นะครับ ลากไปทิ้งทุกกิ่งเลยนะครับ ที่เราตัดลงมาก็ทำความสะอาดจัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ครับกิ่งสุดท้ายก็ ลากไปทิ้งนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็เก็บเลื่อยของเรานะครับ มาดูผลงานนะครับ มาดูผลงานก็ฝั่งหน้าบ้านนะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝั่งถนนก็เรียบร้อยนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ